สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแจ้งข่าวนะคะ คลังตอบแล้วกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์เราชนะ ในกรณีเงินได้ปีภาษี หกสิบสอง จะทราบผลทบทวนสิทธิ์เมื่อไหร่นะคะ จากคำถามนะคะ กระทรวงการคลังได้ตอบแล้ว ประชาชนที่มีเงินได้พึงประเมินปีภาษี หกสิบสอง เกิน สามแสน บาท ที่กดปุ่มทบทวนสิทธิ์ทางเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม รวมถึงยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี หกสิบสาม ทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ จนถึง แปด มีนาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น จะทราบผลการทบทวนสิทธิ์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ แล้วเมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์นะคะ เงินจะโอนเข้าแอปเป๋าตังในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสิบสี่ นะคะ เป็นงวดแรก ก็นำข่าวมาแจ้งกันเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ